วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ต้นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ โดยวิธีการชำนะคะ เอาไปชำน้ำนะคะ เพียง 7 วันเท่านั้นนะคะ ก็จะงอกรากออกมานะคะ ชุดนี้ที่ปลูกไว้ไม่ค่อยเป็นลูกนะคะ เพราะว่าไม่ได้อยู่กลางแดดนะคะ อยู่ในร่มนะคะ ชำก็ชำไม่ยากเลยค่ะ เราจะเอากิ่งนี้นะคะ เอาไปชำน้ำนะคะ ดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้นะคะ ไม่มีลูกนะคะ ไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ ก็วางลงไปเลย ทิ้งไว้อย่างเงี้ย 7 วัน 7 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก นี่ก็จะเป็นต้นที่เราเอามาแช่น้ำไว้นะคะ เขาก็จะมีรากออกมาแบบนี้แล้วนะคะ กิ่งแบบไหนที่เราควรจะเด็ดออกนะคะ ก็จะเป็นกิ่งแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกิ่งที่เกิดมาระหว่างข้อระหว่างปล้องนะคะ เราก็เลือกเอาไปสักกิ่งหนึ่งนะคะ เอาไปชำน้ำ เอากิ่งนี้ก็ได้ค่ะ เอาไปชำเลยนะคะ เด็ดออกไปเลยนะคะ แค่ 7 วันนะคะ เขาก็จะมีรากเกิดขึ้นมานะคะ มาดูที่เราชำไว้นะคะ ครบ 7 วันนี้พอดีค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีรากขึ้นมาแล้วนะคะ ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รากเขาก็จะงอกออกมานะคะ แบบนี้นะคะ ยิ่งแช่น้ำลึกเท่าไหร่เขาก็จะงอกออกมาตามลำต้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปปลูกได้เลยนะคะ เราจะไปปลูกกันเลย อันนี้เป็นมะเขือเทศฟักทองนะคะ ดูสิคะ 7 วัน รากออกมาเยอะมากเลย เพื่อนๆใครอยากได้บอกเลย เดี๋ยวเอาไปฝาก เราจะชำให้รากแข็งแรงกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยจะเอาไปลงในดินนะคะ ปลูกเฉียงๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ารากเขาจะลงมาแบบนี้ เขาก็เฉียงลงมาแบบนี้นะคะ ดีจังเลย วิธีขยายพันธุ์ที่รวดเร็วนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ดูราก กากสากอยู่ ใบถ้ามันเยอะไปเราก็เด็ดออกนะคะ นี่ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ต้นก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเราต้องการขยายพันธุ์มะเขือเทศพันธุ์นี้มากกว่านะคะ มะเขือเทศฟักทองเราก็มีเยอะแล้ว แต่มันก็มีต้นแล้วค่ะ ใครอยากได้ก็บอกนะ เดี๋ยวเอาไปฝาก เนี่ยค่ะ ดูสิ น่าปลูกมากเลย เด็ดออกสักหน่อย ปลูกง่าย ปลูกลงไปเลย ก็จะเป็นมะเขือเทศฟักทองนะคะ ลำต้นใหญ่อวบมาก ปลูกไปเลย แป๊บเดียวนะคะ ขยายพันธุ์ได้ รวดเร็วมาก ฝังลงไปลึกๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าลึกเท่าไหร่นะคะ รากเขาเดินเขาก็จะได้แข็งแรง มากขึ้นนะคะ เรียบร้อย ขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะ เอาไปลองทำกันดูเด้อ